สวัสดีครับ กับผมน้องแฟรงกี้กันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดหัวกุญแจ วันนี้เราจะมาปิดทองพระประธานและพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรนะครับ
หลังจากที่เราทำการวิสวดมนต์ครับสวดขอเข้ามาสวดบอกเล่า เราก็ทำการขึ้นไป เช็ดองค์พระให้สะอาดครับเช็ดขี้ฝุ่นออกให้หมด ผู้หญิงเราให้ขึ้นแค่ชั้นแรกนะครับ ผู้ชายขึ้นไปชั้นบนครับ แม่โยมโอเคไหม <laughs> ฮะ มีผู้ร่วมบุญครับ มีจิตศรัทธามาร่วมกันลงน้ำยาพุทธรูปนะครับครั้งแรกในชีวิตกัน ส่วนข้างบนก็กำลังทำความสะอาดส่วนหนึ่งนะครับกำลังขัดแล้วก็ลงน้ำยาส่วนหนึ่ง เราทำการปิดทองที่พระศพก่อนนะครับ เมื่อกี้อธิษฐานว่าไงนะ อธิษฐานว่าไงนะเมื่อกี้เนี่ย
ขอความเจ้าข้าวขอความเจ้าข้าว
สาธุให้ระบายไปนะครับ งานปิดทองนะครับมา อ้าวนักกินได้เหรอ ดีมาก องค์นี้ครับแล้วให้เด็กเด็ก3 คนนะครับ ลงน้ำยากันนะครับ อันนี้หนูชื่ออะไรครับ
ฟิล์ม
หนูพรีม
แก้มค่ะ
ฮะ
ชื่อแก้มค่ะ
หนูแก้มอันนี้หนูอะไรเนี่ย
น้ำผึ้งค่ะ
<laughs> พรีมกับแก้มดูแลน้องพึ่งด้วยนะคะ น้องพึ่งมีอะไรสงสัยถามพี่ๆเขานะ อย่าให้เลอะนะอย่าให้เลอะค่อยๆทาไปใจเย็น ส่วนตัวนี้นะครับ ลงน้ำยาไปแล้ว งานปิดทองก็เราก็ดำเนินต่อไปนะครับเมื่อน้ำยาแห้งได้ที่แล้ว ยังไงแฟรงกี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
เอ๊ะคนนี้ชื่ออะไรนะครับลืมไปแล้วลืมชื่ออีกแล้ว
คืออะไร
ชื่อ
ญาติการค่ะ
ยาติการนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ค่ะ
ดีใจ
มาแปะทองค่ะดีใจมากเลย
นี่สวดมนต์เป็นไหม
เป็นค่ะ
สวดให้ฟังสิทุกคนตั้งใจฟังนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปิดไปด้วยช้าๆช้าๆสวดช้าๆแล้วปิดทองไปด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะ
ปิดทองด้วยปิดทองไปด้วยสวดไปปิดทองไป นะโมตัสสะด้วยดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ขอให้บุญ ของลูก ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้ลูก ขอให้ร่ำรวยเงินทอง
อืม
ขอให้สำเร็จการเงินการงาน
อืม อืม
ขอให้ตายายถึงพ่อแม่
อืม
มีพระคุณ
อืม
ตอบแทนพระคุณ
นี่
ขอให้แม่มีลูกค้าเยอะ
ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่
ๆ
แม่ค้าขาย
แปะ ให้ขอให้ขายดิบขายดีค่ะ
อ๋อโอเคโอเคสาธุ สาธุพร้อมกัน สาธุ
แต่ตัวมันจะขายอะไร
ลงน้ำยาอยู่นะครับลงน้ำยาอยู่ส่วนตรงนี้กำลังปิดทองอยู่ มาดามไหวไหมมาดาม โอเคนะ คุณนายแตงโอเคนะคุณนายแตง ไม่หล่นนะ
องค์นี้ก้อนถึงก้อนเลยนะครึ่งองค์
500เหรอโอ้โอเคโอเคโอเค
องค์น่าจะสักพัน
ประมาณนั้นประมาณนั้น ทอง500แผ่นละครึ่งองค์ ปกติเรามีเด็กซ่อมพระวันนี้พระซ่อมพระครับ <laughs> ครั้งแรกของริโบเลยครับ
ถ้ามันไม่ติดแล้วก็แปะที่เดิมซ้ำอ่ะ
ใช่ครับ ปิดแผ่นเงินนะครับที่ฐานพระไพรีพินาศครับ ตอนนี้ หยกครับกำลังปีนขึ้น ชั้น1 2 3ชั้นที่4นะครับเพื่อจะไปปิดฉัตรนะครับลงน้ำยาฉัตรก่อนไหวไปหยกให้ช้าแล้วไม่ต้องรีบ ใจเย็น ใจเย็น ซึ่งมันประมาณ5 เมตรครับความสูง5 เมตร หนึ่งสะพานลอยช้าช้าช้า ช้าช้าใจเย็น ตอนนี้เราอยู่วัด หัวกุญแจครับกำลัง ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอยากให้ปิด ทองที่ฉัตรด้วยนะครับซึ่งยกลงมาไม่ได้ ดูความสูงครับเนี่ยความสูง <laughs> อยู่บนนู้นเลยนะครับ ช้าๆยกไม่ต้องรีบ ข้างหลังพิงได้ป่ะ มีที่พิงไหม จริงๆแล้วเนี่ยเอาข้างหน้าเป็นหลัก ไหวไหมล่ะ เป็นงานที่ต้องการคนที่ไม่กลัวความสูงครับไต่ไม่รอดใช่ไหม <laughs> พี่คนหนึ่งไม่เอาแล้วไม่เอา bye bye เลย <laughs> ได้ <laughs> ว่า ช้าๆรีบๆนะ ยกฉัตรหมุนลองหมุนช้าๆดิหมุนได้ไหม ถ้าหมุนได้เนี่ยจะได้ไม่ต้องขยับทาลง ไม่ได้ ได้นิดหน่อยแล้วไม่จะได้ไม่ต้องขยับเยอะไงอยู่กับที่แล้วหมุนหมุนเอาอะลงน้ำยาวอะ มันต้องมาเยอะเอาที่ปลอดภัยก่อน โอ้ย ขนาดอยู่ข้างหน้า <laughs> ยังขาสั่นเลยครับ ทุกคนใครที่ดูคลิปนะครับช่วยกันสาธุให้ฉัตร สามารถลงรักปิดทองได้สวยงามนะครับเอาใจช่วยหยกด้วย ครับหลวงพี่โป้ครับ2 วันที่ผ่านมา ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
ยิ่งใหญ่ ไม่เคยเห็น ได้มาร่วมบุญได้2 วันเลย
ทองเต็มตัวเลยทองเต็มตัวเลย
ทองเต็มตัวเลย มีโอกาสก็ทำเนาะ
ครับ
โอกาสหาไม่ได้ หายาก
ในชาตินี้นะในชาตินี้เลย
ใช่ครั้งในชีวิตก็ยังดีมากน้อยได้ทำก็ถือว่าได้มีประสบการณ์แล้ว
เดี๋ยวเราทำเองนะ
ต้องลองดู
ต้องลองดูครับไม่ยากไม่ยาก ครับ